อ่าว้าวโอเคอ่าใช่
เออ
So you are cute.
น่ารักครับไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้สีแดงสีแดง
She cannot sing. <laughs> คนไหน
ได้ไหม
มินิทนะฮะ
โอเค wait a minute นะครับ
ฮะ
สู้ๆครับโอเค come on สู้ๆครับโอเค come on หนึ่งสองสาม go หนึ่งสองสาม go
โจฮะ
พอไหม
ไม่พอ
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 พอไหม
Again.
ไม่พอ
เอาไม่พอ
ไม่พอ
พอไหม
ไม่พอ
ไม่พอมันยากเหรอฮะพอไหมฮะ
ไม่พอ
พอไหม
ไม่พอ
อ่าไม่พอ
พอไหม
ไม่พอไม่พอ
รู้สึกพอไหม ไม่พอ
ไม่พอ Not enough.
ไม่ พอ
Not enough.
พอไหม
ไม่พอ
ทุกคนถามมาร์คสิครับว่าพอไหมหนึ่งสองสาม
ไม่พอ
ไม่พอ
รู้สึกพอไหม
ไม่พอ
ไม่พอ
ไม่พอ Not enough.
ไม่ พอ
Not enough.
พอไหม
ไม่พอ
ทุกคนถามมาร์คสิครับว่าพอไหมหนึ่งสองสาม
ไม่พอไม่พอ
ไม่พอ
ทำไมพี่นุ้ย last one
ไม่พอ
ไม่พอ